แฟนสาว 38 แต่ตัวคุณผู้ชายที่ถามเนี่ย 33 นะคะ
อืมอืม
ผมอยากมีเซ็กกับแฟน แต่ว่าก็มีไม่ได้จะทำยังไงดี เขาไม่ยอมมี พูดไม่เคยพูดคุย เพราะว่าจะพูดจะคุยเนี่ย อยู่ๆก็มาหงุดหงิดใส่ทุกครั้งที่จะพูดนะคะ เขาก็เลยถามว่าแล้วเขาจะทำยังไงดี ปัญหาคือพอจะพูดคุยว่าสาเหตุคืออะไร ฝ่ายหญิงก็จะหงุดหงิดใส่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือไม่ได้มีอะไรกันมานานมากแล้ว เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยบอกว่าไม่อยากมี
ถ้าเกิดว่าแต่งงานกันแล้วแต่งงานกันแล้วเป็นสามีภรรยากันนะคะ
ค่ะ
แล้วจากที่เคยมีการแสดงความรักด้วยวิธีนั้นมาก่อนแล้วอยู่ดีๆไม่มีเนี่ย
อืม
อาจจะลองถามปัญหาสุขภาพทั่วไปก่อนที่จะเหมือนพุ่งเป้าไปเลยว่าทำไมถึงไม่ยอมนอนไม่ยอมที่จะมีเซ็กกับเราเพราะอาจจะมีปัญหาทางสุขภาพอย่างอื่นก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า เป็น แค่แฟนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันหมอว่าเป็นสิทธิ์ของผู้หญิงอะค่ะที่เขาจะรู้สึกโอเคที่จะมีเพศสัมพันธ์หรือไม่มีเพศสัมพันธ์ก็ได้
อืม อืม
สมมติว่าเราอยากจะมีเราจะอยากแสดงความรักด้วยวิธีนั้นแต่เราพูดไปแล้วแต่ว่าผู้หญิงเขาไม่พร้อมนั่นคือสิทธิ์
ค่ะ
ของเขาเนาะเพราะว่าก็ยังมีผู้หญิงบางคนที่ในที่หมอรู้จักเขาก็
อืม
รู้สึกว่าเขาอยากจะมีตอนที่เขาแต่งงานเมื่อเขามั่นใจไปแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็มี
ค่ะ
หมอว่าเรื่องพวกนี้มันก็คือต้องมาจากความเต็มใจที่จะแสดงความรักทั้งคู่ ถ้าคุณผู้หญิงเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีก็แปลว่าตอนนั้นเขายังไม่พร้อมจริงๆ
อืม อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็อาจจะไปดู ปัจจัยอย่างอื่นก่อนเพราะจริงๆในการเป็นคู่รักอะมันมีวิธีแสดงความรักหลายแบบยิ่งถ้าเป็นคู่ที่ยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันการแสดงความรักด้วยภาษากายเนี่ยอาจจะเป็นอันท้ายๆอะที่เราเอาไว้ใช้แสดงความรักก็ได้อันนี้พูดถึงเผื่อน้องๆวัยรุ่นหลายๆคนที่ดูอยู่
ค่ะ อืม
การมีเซ็กส์มันไม่ได้เป็นการแสดงความรักวิธีเดียวหรือว่าการมีเซ็กส์มันก็ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยตอนที่มีเซ็กส์แปลว่าแบบผู้ชายเขาแสดงความรักกับเราจริงๆบางคนเขาก็คือมีเซ็กส์ก็แค่เพราะว่ามันเป็นเซ็กส์อะก็เหมือนกินข้าวอย่างเงี้ยแบบนึง
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกกันระหว่างเรามีเพื่อแสดงความรักหรือว่าเรามีเพราะว่าตอบสนองความต้องการทางร่างกายอย่างอื่น
อืม
นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าถ้ายังไม่ได้แต่งงานกัน สมมุติกำลังคบกันอยู่อย่างเงี้ยแหละแต่ว่าก็พยายามคุยว่าเอ๊ะเราอยากแบบจะแสดงความรักด้วยวิธีนี้กับเขาแต่ถ้าผู้หญิงเขายังไม่พร้อมหมอว่าอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาอะถ้าคุณรักเขาจริงก็น่าจะรอเมื่อเขาพร้อมได้ค่ะแต่ถ้าเหมือนเป็นคู่สามีภรรยาหรือว่าเป็นคู่แฟนที่อาจจะเคยอยู่มาด้วยกันตั้งนานเคยแสดงความรักด้วยวิธีนี้มาก่อนแล้วอยู่ดีๆเขาไม่มีอะ
อืม ค่ะ
คือไม่โอเคที่จะมีอาจจะต้องหาเวลานั่งเปิดอกคุยแต่ว่าแทนที่จะเหมือนพุ่งเป้าไปเลยว่าเอ้ยทำไมถึงไม่ยอมนอนกับเราอะไรแบบนี้อาจจะถามเรื่องสัพเพเหระทั่วไปถามเรื่องสุขภาพของเขาอะไรก็ได้ที่มันเริ่มต้นด้วยการแสดงความใส่ใจ
อืม ค่ะ <chuckles>
เขาก่อนเนี่ยหมอว่าเดี๋ยวผู้หญิงเขาก็จะค่อยๆเปิดอกพูดออกมาหรือถ้าเป็นคู่สามีภรรยาที่แต่งงานเลยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่สามารถที่จะเปิดอกคุยกันได้เหมือนอาจจะมีเรื่องอย่างอื่น อาจจะบอกว่าเอ้ยเธอเราอยากจะแบบ เราเริ่มรู้สึกว่าช่วงนี้เราห่างๆกันไปนะเราแบบไม่สบายใจเราไปหาหมอด้วยกันไหม
อืม
ไปคุยว่าเอ้ยเราจะทำยังไงถึงจะแบบกลับมามีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ก็ไปหาจิตวิทยาคุณหมอที่เป็นนักจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาได้นะเพราะว่าก็มีคุณหมอที่เขาให้คำปรึกษาทางด้านนี้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะเนาะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด เนตรนาคราช โพลีเฮิร์บ Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223